โรงเรียน SONGKHLAPHATTANAPANYA เดิมเป็นศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้จังหวัดสงขลา เปิดเป็นศูนย์ชั่วคราวเมื่อปีพุทธศักราช 2529 และได้มีประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนของรัฐบาล เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันอยู่ภายใต้สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียน SONGKHLAPHATTANAPANYA ตั้งอยู่เลขที่ 439/9 หมู่ 2 ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา บนพื้นที่ 9 ไร่ 72 ตารางวา จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และบุคคลออทิสติก ที่ไม่มีความพิการซ้ำซ้อนอย่างอื่น ที่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษา อายุระหว่าง 6-18 ปี ครอบคลุม 6 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวชมพูนุช สนสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน SONGKHLAPHATTANAPANYA ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนรวม 376 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนประจำ 281 คน และนักเรียนไปกลับ 95 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวม 39 ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหมด 118 คน โรงเรียนเน้นอัตลักษณ์ ทักษะชีวิตดีมีคุณธรรม และตั้งเป้าพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมสู่โลกยุคใหม่ ภายในปี 2570 ด้วยการบริหารจัดการ การเรียนการสอน และโอกาสทางการศึกษาที่ทั่วถึงและเสมอภาค ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทย ภายใต้นโยบาย เรียนดี มีความสุข ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ โดยใช้หลักการการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต เน้น 3 ประเด็นหลัก 1. การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. การลดภาระของครูและผู้ปกครอง 3. การสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ภายใต้แนวคิด จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียม ผ่านเครือข่ายการศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัย ได้มาตรฐานสากล จึงได้ก่อให้เกิดนโยบายและโครงการหลากหลายโครงการ ที่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม แต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็กไทย ให้ก้าวทันโลกสมัยใหม่ ตลอดจนสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ภายใต้สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นหนึ่งในโรงเรียนเฉพาะความพิการที่ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ อันได้แก่ ส่งเสริมการปลดล็อกศักยภาพทั้งด้านศิลปะ วัฒนธรรม และกีฬา MOE Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย สุขาดีมีความสุข รวมถึงต้นแบบการศึกษาเพื่อสร้างรายได้ตามแนวทาง Learn to Earn ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถมีรายได้ระหว่างเรียน และมีอาชีพหลังสำเร็จการศึกษา โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองและมีอนาคตที่มั่นคง โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาต้นแบบ เป็นศูนย์บ่มเพาะการเรียนรู้ เพื่อสร้างรายได้สู่ความยั่งยืน Learn to Earn School Model for Sustainability โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน ควบคู่กับการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับตลาดแรงงาน พร้อมส่งเสริมให้ครูสามารถเป็นที่ปรึกษาและถ่ายทอดองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพ โดยกระบวนการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม เริ่มจากการสำรวจศักยภาพของนักเรียน เพื่อให้การเรียนรู้สอดคล้องกับความสามารถและความสนใจ จากนั้นให้การอบรมและฝึกปฏิบัติจริง ผ่านหลักสูตรอาชีพ เช่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น งานหัตถกรรม และการทำขนม ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้า ผ่านช่องทางตลาดออนไลน์และเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน และให้การติดตามและพัฒนาการจ้างงาน สนับสนุนการประกอบอาชีพอิสระ และการมีงานทำหลังจบการศึกษา จนได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น ไข่เค็มน้องดาว ที่มีจุดเด่นจากการใช้ไข่เป็ดไล่ทุ่ง ในพื้นที่ที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตไม่ซับซ้อน นักเรียนมีส่วนร่วมและพัฒนาอาชีพต่อที่บ้านได้ ใช้ดินจอมปลวกในการหมัก ทำให้มีรสชาติมัน อร่อย และเป็นเอกลักษณ์ จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และส่งเสริมด้านผู้เรียนเป็นสำคัญ จากการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ นักเรียนมีรายได้จริงจากการทำงานระหว่างเรียน เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพตามความถนัด เสริมสร้างความมั่นใจ และแรงบันดาลใจในการทำงาน ครูมีทักษะในการให้คำแนะนำด้านอาชีพมากขึ้น ชุมชนและโรงเรียนเกิดความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โรงเรียน SONGKHLAPHATTANAPANYA ไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้สำหรับเด็กพิเศษ แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่ช่วยให้นักเรียนสามารถใช้ศักยภาพของตนเองในการสร้างอาชีพ สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความมั่นคงในชีวิต โครงการนี้สะท้อนให้เห็นว่า การศึกษาที่ดีต้องไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในตำรา แต่ต้องเป็นการศึกษาเพื่อชีวิต ที่สามารถพัฒนาและอยู่รอดได้ในสังคมอย่างแท้จริง